คาถาบูชาพระสีวลี ฉบับหลวงพ่อกวย คำอาราธนาขอโชคลาภ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโร ปัจจยลาภปูชิโต มนุสโสเทวตาอินโท พรหมายะโมยักขาวา ปิตัสสะนิรันตรัง ปนะลาภะสกาเรอานินติ นิจจังสิวลิเถรัสสะ ลาโภจะสกาโรโหติ สิวลีมหาเถรัญจะ ปูชะกัสสะสทาวาปิ คาถันจะสังวัตตนัสสะ ลาโภจะสกาโรโหติ เถรัสสะอานุภาเวนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา เอเตนะสัจวัชเชนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระสะ เอตังคุณังสวัสดิภาลังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร ปัจจยลาภปูชิโต มนุสโสเทวตาอินโท พรหมายะโมยักขาวา ปิตัสสะนิรันตรัง ปนะลาภะสกาเรอานินติ นิจจังสิวลิเถระสะ ลาโภจะสกาโรโหติ สิวลีมหาเถรัญจะ ปูชะกัสสะสทาวาปิ คาถันจะสังวัตตนัสสะ ลาโภจะสกาโรโหติ เถระสะอานุภาเวนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา เอเตนะสัจวัชเชนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระสะ เอตังคุณังสวัสดิภาลังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร ปัจจะยลาภปูชิโต มนุสโสเทวะตาอินโท พรหมายะโมยักขาวา ปิตัสสะนิรันตรัง ปนะลาภะสกาเรอาเนนติ นิจจังสิวลิเถรัสสะ ลาโภจะสกาโรโหติ สิวลีมหาเถรัญจะ ปูชะกัสสะสทาวาปิ คาถันจะสังวัตนัสสะ ลาโภจะสกาโรโหติ เถรัสสะอานุภาเวนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา เอเตนะสัจวัชเชนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระสะ เอตังคุณังสวัสดิภาลังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร ปัจจยลาภปูชิโต มนุสโสเทวตาอินโท พรหมายะโมยักขาวา ปิตัสสะนิรันตรัง ปนะลาภะสกาเรอาเนนติ นิจจังสิวลิเถระสะ ลาโภจะสกาโรโหติ สิวลีมหาเถรัญจะ ปูชะกัสสะสทาวาปิ คาถันจะสังวัตนัสสะ ลาโภจะสกาโรโหติ เถระสะอานุภาเวนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา เอเตนะสัจวัชเชนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระสะ เอตังคุณังสวัสดิภาลังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร ปัจจยลาภปูชิโต มนุสโสเทวตาอินโท พรหมายะโมยักขาวา ปิตัสสะนิรันตรัง ปนะลาภะสกาเรอาเนนติ นิจจังสิวลิเถระสะ ลาโภจะสกาโรโหติ สิวลีมหาเถรัญจะ ปูชะกัสสะสทาวาปิ คาถันจะสังวัตตนัสสะ ลาโภจะสักกาโรโหติ เถรัสสะอานุภาเวนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา เอเตนะสัจวัชเชนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระสะ เอตังคุณังสวัสดิภาลังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร ปัจจยลาภปูชิโต มนุสโสเทวตาอินโท พรหมายะโมยักขาวา ปิตัสสะนิรันตรัง ปนะลาภะสกาเรอานินติ นิจจังสิวลิเถระสะ ลาโภจะสกาโรโหติ สิวลีมหาเถรัญจะ ปูชะกัสสะสทาวาปิ คาถันจะสังวัตตนัสสะ ลาโภจะสกาโรโหติ เถระสะอานุภาเวนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา เอเตนะสัจวัชเชนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระสะ เอตังคุณังสวัสดิภาลังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร ปัจจยลาภปูชิโต มนุสโสเทวตาอินโท พรหมายะโมยักขาวา ปิตัสสะนิรันตรัง ปนะลาภะสกาเรอานินติ นิจจังสิวลิเถระสะ ลาโภจะสกาโรโหติ สิวลีมหาเถรัญจะ ปูชะกัสสะสทาวาปิ คาถันจะสังวัตตนัสสะ ลาโภจะสกาโรโหติ เถระสะอานุภาเวนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา เอเตนะสัจวัชเชนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระสะ เอตังคุณังสวัสดิภาลังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร ปัจจะยลาภปูชิโต มนุสโสเทวตาอินโท พรมมายะโมยักขาวา ปิตัสสะนิรันตรัง ปนะลาภะสกาเรอาเนนติ นิจจังสิวลิเถรัสสะ ลาโภจะสกาโรโหติ สิวลีมหาเถรัญจะ ปูชะกัสสะสทาวาปิ คาถันจะสังวัตนัสสะ ลาโภจะสกาโรโหติ เถรัสสะอานุภาเวนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา เอเตนะสัจวัชเชนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระสะ เอตังคุณังสวัสดิภาลังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร ปัจจยลาภปูชิโต มนุสโสเทวตาอินโท พรมมายะโมยักขาวา ปิตัสสะนิรันตรัง ปนะลาภะสกาเรอาเนนติ นิจจังสิวลิเถระสะ ลาโภจะสกาโรโหติ สิวลีมหาเถรัญจะ ปูชะกัสสะสทาวาปิ คาถันจะสังวัตนัสสะ ลาโภจะสกาโรโหติ เถระสะอานุภาเวนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา เอเตนะสัจวัชเชนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระสะ เอตังคุณังสวัสดิภาลังภวันตุเม